大家好，我叫安吉娜老师。今天我们来学习汉语常用的句子。สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับอัญเจน่าเหล่าซืออีกครั้งนะคะ และในวันนี้เราจะมาเรียนประโยคภาษาจีนง่ายๆนะคะ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ประโยคแรกนะคะก็คือคำว่าหนีห่าวอีกครั้งนะคะหนีห่าวอ่าคำนี้นะคะเด็กๆคงจะได้ยินกันบ่อยมากนะคะ ซึ่งแปลว่าสวัสดีและและเด็กๆนะคะ สังเกตเห็นไหมว่าตอนต้นคลิปนั้นทำไมเหล่าซือใช้คำว่าต้าเจียหาวอ่ะมันใช้ได้ทั้งสองประโยคนะคะ ซึ่งแปลว่าสวัสดีเหมือนกัน แต่ข้อแตกต่างก็คือต้าเจียหาวจะแปลว่าสวัสดีทุกคนนั่นเองค่ะ ประโยคต่อมานะคะ ก็คือประโยคตุ้ยบุฉีอีกครั้งนะคะตุ้ยบุฉีที่แปลว่าขอโทษนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ประโยคนี้ก็ใช้กันบ่อยมากๆค่ะอ่ะ ประโยคนี้นะคะ คุณสบายดีไหม ภาษาจีนออกเสียงว่าหนีห่าวมา อีกครั้งนะคะหนีห่าวมาอ่ะซึ่งแปลว่าคุณสบายดีไหมนั่นเองค่ะคำต่อมานะคะ ประโยคที่ว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง ภาษาจีนออกเสียงว่า今天什么样อีกรอบนะคะ今天什么样อ่ะประโยคต่อมาคำนี้นะคะอ่าเราจะใช้กันบ่อยมากในชีวิตประจำวันนะคะ ก็คือคำว่าหาวอีกครั้งนะคะหาวหาวคำนี้นะคะ นอกจากจะแปลว่าดีแล้วนะคะ เรายังใช้เป็นคำตอบรับได้ โอเคตกลง หรือตอบประโยคสั้นๆที่เมื่อมีผู้ถามเรานะคะ แค่ตอบห่าวก็ได้แล้วค่ะ ต่อมานะคะ ประโยคนี้คำว่าไม่เป็นไรนะคะ ภาษาจีนออกเสียงว่าเหมยกวนซีอีกรอบนะคะเหมยกวนซีประโยคต่อมานะคะ ประโยคนี้นะคะ เอาไว้ใช้พูดกับเพื่อนๆในเวลาสุขสันต์วันเกิดนั่นเองค่ะ ภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่า祝你生日快乐อีกรอบนะคะ祝你生日快乐อ่ะที่แปลว่าสุขสันต์วันเกิดนั่นเองค่ะ และในประโยคต่อมานะคะคำนี้เป็นคำที่ใช้บ่อยมากนะคะ แล้วก็เด็กๆอาจจะยังออกเสียงไม่ชัดเจนนะคะอ่ะให้เด็กๆลองออกเสียงตามเหลาซือนะคะเสี่ยเสี่ยอีกหนึ่งครั้งนะคะเสี่ยเสี่ยที่แปลว่าขอบคุณนั่นเองค่ะ คำสุดท้ายนะคะ ก็คือคำว่าจ้ายเจียน ฟังอีกครั้งนะคะจ้ายเจียน ที่แปลว่าลาก่อนนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆอ่า
เอาคำสุดท้ายไหมใจเจียนไหมต่อเลยแล้วค่อยไปตัดต่อเอา
อ่ะ stop ก่อนใช่ไหมเพราะว่า
ไม่ไม่พูดเลย ต้อง stop
อ่ะโอเค
ใจเจียน
มาดูคำสุดท้ายนะคะ ออกเสียงว่าจ้ายเจียน อีกครั้งนะคะจ้ายเจียน ที่แปลว่าลาก่อนนั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับภาษาจีนที่ใช้ในชีวิตประจำวันในวันนี้นะคะ สุดท้ายนี้ล่ะเหล่าซือก็อยากจะฝากไว้ว่าให้เด็กๆนะคะไปฝึกทบทวนแล้วก็หัดท่องคำศัพท์ที่เหล่าซือสอนไปนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ใจเจียน